ป๊าป๊าไปกับเลบอนก็ได้ มันไม่ใช่ผีจริง มันแค่เป็นคนพูดแล้วก็แบบดัดเสียงเอา
พ่อกลัว
มันก็แค่ปิดไฟอะป๊า
อ๋อแค่มืดเฉยๆแต่มันวากไปอย่างเงี้ยแล้วพ่อต้องทำไงอ่ะ
ใช่ ก็อยู่หลังเลบอนนี่แหละ
อ๋ออยู่หลังเลบอนนะ
A few moments later.
เลบอนบอก
เลบอนอะไรนะ โอ้เรื่องกำเดาไหลเลยเหรอวะ
คุณอย่าป๊อดดิอย่าป๊อดดิ
เฮ้ยพ่อกลัวเลบอนเลบอนช่วยพ่อด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับมันแค่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อมันแค่เด็ก
มันแค่เด็กๆเขาแค่ไก่แค่ไก่
A few moments later.
สนุกอ่ะ
ๆบอลเป็นไงบ้าง
มันแค่เด็กๆเขาแค่ไก่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลบอนไปเล่นกับอันอื่นก็ได้โอเค
กลับไหมลูก หรือว่าเล่นต่อ <laughs> กลับว่า
คุณปู่กัน
เดี๋ยวครับ มาหาพ่อมา มันเสียวใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอันต่อไปเราเล่นอันที่ไม่เสียวโอเค
ดื่มน้ำก่อนค่ะให้ใจลง
เลบอนระบายความออกมา ว้าว
แล้วเลบอนเลบอนเอ้ยคุณไปจับจู่มิสเตอร์บีนได้ไงเนี่ย คุณไปจับจู่เขาทำไมล่ะ ตอนนี้เรา ก็กำลังเข้าไปที่ถ้ำนาคีทุกคน เฮ้ย เขาไม่ได้มีป้ายบอก นี่ โอ้ น้ำตกธรรมชาติ มานะ ภูมิต้านทานความกล้าเขาได้ลดลงไปแล้วต้องสร้างมาใหม่แต่ว่าเลวันหายยัง ถ้าหายแล้วเยี่ยมหน่อย
สู้ได้
เลวันเยี่ยมหน่อย
สู้ได้
เยี่ยม คือยังมีธรรมชาติมีต้นไม้อยู่นะครับ ก้าวขามาอันหนึ่ง เลบอนมารับพลังหน่อยให้เขาก่อนหน่อยมุดเข้าไปในนี้
ก่อนในบอลไว้
ตอนนั้นเลบอนเพิ่มพลังก่อนครับ โอเคพลังมามั่งยัง
Nope.
พลังเพิ่มมากี่คะแนน เต็ม10พลังมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้พลังเลบอนเท่าไหร่ ตอนนี้ฮะ6โอเคมาไปต่อ เดี๋ยว
รถไฟอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นชิงช้าครับ
ชิงช้า
เราจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กัน
เราเป็นเจ๊ใช่เจ๊
เห็นไหมแค่เข้ามาก็เห็นแล้วดู นี่ลูกอะไรเนี่ยตัวเท่าเลบอนเลยลองดูสิ เหมาะกับเป็นบ้านยักษ์เลย มันคืออะไรมะเขือเทศเหรอหรือแอปเปิ้ล
มะเขือเทศ
เชอร์รี่เหรอ อ๋อนี่แล้วก็ดูรังนกนี่เลบอนเข้าไปอยู่ได้เลยเนี่ยเลบอน โอเคครับ ไปดูบ้านยักษ์กัน
ไป
เลบอนนี่บ้านยักษ์ใหญ่มากดูคิว โอ้นี่บ้านยักษ์หรือว่า Giant House นั่นเองนะครับ
แล้วบอลล้าง
นี่คือเสียงอะไรเหรอ
นี่ โอ้บ้านยักษ์
ยักษ์
โอ้ยักษ์หลับอยู่บอล
ยักษ์ไหลไล่ยักษ์เล็ก
บอลยักษ์หลับอยู่เห็นยักษ์ไหม
ยักษ์เล็ก
นู่น
ไหน
นู่นยักษ์นอนหลับอยู่ เห็นไหมยักษ์ นั่นไงอยู่บนเตียงนู่นไงหลับอยู่ นี่ก็เป็นบ้านยักษ์นะครับ โอ้รองเท้าใหญ่มากคือยักษ์กลยักษ์กลน โอ้รองเท้าใหญ่มาก อันนี้เป็นอะไรเนี่ยไอคิวอันนี้อะไรเลบอนเลบอนนี่อะไรอะ กระบองของยักษ์เหรอ มันเห็นกระบองยักษ์ไหม นี่เป็นกระบองยักษ์ โอ้ใหญ่จัดกระบองยักษ์ ขึ้นไปดูสิ อุ้ยคือว่าแมงมุมตัวใหญ่จัด แมงมุม โอ้ยดูนี่ โอ้ดูจานชามยักษ์สิโคตรใหญ่ โอ้แล้วก็มีนี่โต๊ะกับข้าวยักษ์นี่เขากำลังกินข้าวกินกาแฟ
ไม่เขาไม่ได้กินเขานอนหลับ
ไม่เขาที่เขากินกาแฟไง ดูเก้าอี้เขาโคตรใหญ่
ยักษ์นอนดิ
เตาผิง แล้วดูเขาเลี้ยงไข่ไว้เขาเลี้ยงไข่ไว้ดูไข่
ครับ
ฮะ
เห็นอะไรโดดๆ
จูยักษ์โดครับนอนจูโดเลย อะไรนะคิว เห็นอะไรนะ
เห็นอะไรโดดๆ
อะไรโดโดคืออะไร เฮ้ย ยักษ์จูโด เฮ้ยยักษ์ใส่แว่นเหมือนเลบอนนี่คิวเลยดูนะ นั่นไง โอ้ โหรองเท้ายักษ์ รองเท้ายักษ์ อ๋อมีด้วยเหมือนจริงไหมบอล มานั่งเลยเหรอ เฮ้ย ไข่ทองคำด้วย โอ้เลบอนกับไข่เอ้ย
ออกมาเร็วเพื่อนออกมา
เลบอนควักไข่หน่อยควักไข่หน่อย โอ้ยดูไม้ถูก็ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเอาไปกวาดบ้านเรานี่กวาดทีเดียวสะอาดเลยไหม
ค่ะ โอ้ไม้ถูเยอะยามันเหม็นฉี่ยักษ์
ยักษ์ไม่ได้ฉี่ในนี้ ทำไมแนนไปยืนสิตักได้อีกไหม โหนี่มันตักได้ครบ ทุกคนเลย
ผมเล่นอะไรครบแล้ว แล้วปลดล็อกความกลัวแล้วผมก็จะไปเล่นหนู
อ๋อเลบอนบอกว่าถ้าปลดล็อกความกลัวเล่นอะไรจนผ่อนคลายเลบอนจะกลับไปเล่นหนูลมกรดจะได้รู้ว่าผมไม่ได้ร้องไห้นั้นร้องเพราะว่าผมเล่นครั้งแรกเฉยๆใช่ไหมเพราะว่าจริงๆเลบอนเป็นคนที่แบบเวลาเล่นอะไรเลบอนกลัวแต่หลังนั้นเลบอนจะกล้ามากใช่ไหมครับจับมือ มันต้องอย่างนี้ไป
ตอนนี้ยังเล่นแค่3 อย่าง
ไป
ไปเล่นรถไฟลุงตู่หรือว่าเล่นอะไร
รถไฟคุณปู่ไม่ใช่รถไฟลุงตู่ เราไปเติมพลังก่อน
เน้นอร่อยไม่เน้น
ชนแก้ว
มีเผือก
ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงอ่ะพ่อไม่เข้าได้ไหม
ไม่อะป๊าป๊าไปกับเลบอนก็ได้มันไม่ใช่ผีจริงมันแค่เป็นคนพูดแล้วก็แบบดัดเสียงเอา
อ้าวแล้วไม่เป็นคนแต่มันก็มืดๆอ่ะพ่อกลัว
มันก็แค่ปิดไฟอะป๊า
อ๋อแค่มืดเฉยๆแต่มันวากไปอย่างเงี้ยแล้วพ่อต้องทำไงอ่ะ
ใช่ ก็อยู่หลังเลบอนนี่แหละ
อ๋ออยู่หลังเลบอนนะ โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพ่อขออยู่หลังเลบอนนะ เออคิวหัวขาดเขา เราไปบ้านผีสิงกันทุกคนไป
เนี่ยมันแค่เป็นคนพูด
มันแค่เป็นคนเฉยๆยังไม่ต้องไปกลัวถ้ากลัวต้องทำไง หลบหลังเลบอนโอเคสุดยอดจับมือไปลุย เดี๋ยวพ่อจะตบให้ผีงอกหลุดเลย ครับ อ๋อมันไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเหมือนที่เลบอนบอกเลยไปลุย
ก็อยู่หลังเลบอนนี่แหละ
อ๋ออยู่หลังเลบอนนะ What the โอเคครับไปครับ เลบอนอยู่นู่นครับ มืดมากครับตอนนี้ โอ้ย โอ้ยอะไรแดงๆเขาเนี่ย เฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ย ผมมีตัวช่วยผมมีตัวช่วย ผมเปิดไฟให้แล้วผมเปิดไฟให้แล้ว เฮ้ยเลี้ยงลูกอยู่เลย จ้าเอ๋ อุ้ยมัมมี่ คิวเป็นไรอะ เลบอนเลบอน เลบอนให้พ่อหลบหลังหน่อย บอล โว้ว โอ้ยข้างบนนี่อย่างโหดดูดิอยู่ข้างบนดิทุกคน <laughs> โว้ โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เยอะ เออ ตุกตุก เดี๋ยวดิรอด้วยดิจะรีบนะโอ้เยอะ อะไรคิวว้าวจิ้งจกเพียบเลย โอ้ โอ้ย คิวจะกลัวอะไรแล้ว อุ้ย อุ้ยอันนี้ผีไทยผีไทย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดโอ้ย โอ้ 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 โอ้
เลบอนบอก
เลบอนอะไรนะ โอ้เรื่องเดาไหลเลยเหรอบอล
เลบอนบอก
เป็นผีอะไรล่ะ
เลบอนบอกไม่เห็นอะไรเลย
เลบอนนี่โหดจัดเลยบอลไม่กลัวเลยเหรอเมื่อกี้
บอลปิดหูปิดตา
อันนี้กบกระเด็นหลุดมือเลย เลบอนเงี้ยไอคิวเลบอนไอคิวอย่างเงี้ย โยนแม่ตุ๊กตาดีตุ๊กตาไม่หล่นไปในบ้านผีเลบอนกลัวจนเลือดกำเดาพุ่งเลยครับ ขนาดนั้นเลยเหรอบอล แล้วเลบอนบอกพ่อว่าอะไรให้หลบอยู่หลังเลบอนไงทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เมื่อกี้เขายังพูดเรื่องชุดบาสอยู่เลย คิวหายแล้วตอนนี้